หนองบัวลำภูเราก็มีบอลลูนนะครับภายในงานประเพณีลอยกระทงและบอลลูนนานาชาตินะครับที่สวนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูระหว่างวันที่ แปดถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ไปนะครับก็อย่าลืมไปเช็คอินกันนะครับและก็มีบางท่านนะครับที่บอกว่าไปมาแล้วนะครับแต่ยังไม่เจอบอลลูนเลยสำหรับสถานที่บอลลูนนะครับเราหันหน้าไปทางศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับจะอยู่ขวามือของเรานะครับให้เดินไปสุดฝั่งของโดมที่ขายอาหารนะครับสุดทางเลยนะครับแล้วก็จะเจอลานกว้างของตรงนี้นะครับที่โชว์บอลลูนนะครับได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยทีเดียวนะครับนี่ครับหันหน้าเข้าสู่ฝั่งศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับจะอยู่ขวามือนะครับเดินไปให้สุดเลยรับรองว่าเจออย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่ก็จะหมดงานในวันเสาร์ ที่จะถึงนี้นะครับผมนี่ครับผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายมีอาหาร ภายใน งานนะครับอาหารนะครับร้านเด็ดร้านดังดาวติ๊กต็อกจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ยกทัพ ความอร่อยมาที่หนองบัวลำภูแล้วนะครับมากกว่าสามร้อยร้านค้าเลยทีเดียวและก็สินค้านะครับราคาถูกด้วยนะครับมีเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกจากต่างประเทศณลานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูและก็ภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็จะมีการชมการประกวดกระทงและก็การประกวดนางนพมาศนะครับ และที่สำคัญชมคอนเสิร์ตจากศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับทุกท่านครับสำหรับท่านไหนที่ไปมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ่ายรูปเช็คอินนะครับ และก็คอมเมนต์มาโชว์กันหน่อยนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับแอดมินก็อยากเห็นนะครับและก็บรรยากาศที่ถ่ายมาฝากตอนนี้นะครับสวยงามมากๆเราซื้ออาหารแล้วก็มานั่งริมหนองบัว ชมวิวบรรยากาศดีฟินมากๆเลยนะครับทุกท่านครับลองไปเที่ยวกันดูนะครับผม บรรยากาศภายในงานคึกคักมากๆเลยนะครับ เครื่องเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายพาคุณน้องคุณหนูไปเที่ยวกันนะครับลูกๆหลานๆคงจะชอบมากๆเลยแหละครับผมเพราะว่าละรานตางานนี้จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับผม กับเครื่องเล่นสวนสนุกต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับผม เยอะแยะมากมายเด็กๆน่าจะชอบนะครับ มีทั้งรถไต่ถังด้วยนะครับผม สุดยอดจริงๆ แล้วพบกันกับเพจอำเภอศรีบุญเรืองอีกนะครับ ว่าจะถ่ายอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมกันอีกนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากเพจอำเภอศรีบุญเรือง อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ติดตามเพจอำเภอศรีบุญเรืองด้วยนะครับ